KAsset ประกาศจ่ายปันผล 2 กองทุนหุ้นเอเชียรับทิศทางเศรษฐกิจฟื้นตัวสดใส กองทุนเปิด K อินเดียหุ้นทุนหรือ K อินเดียซึ่งเป็น feeder fund เน้นลงทุนในหุ้นที่จัดตั้งหรือจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์อินเดีย และมีการบริหารแบบเชิงรุก Active Fund โดยกองทุน จ่ายปันผลเป็นครั้งที่ 23 จำนวน 30 สตางค์หน่วยหรือคิดเป็นจำนวนเงินรวมทั้งสิ้น 32,415,533 บาท 59 สตางค์โดยเปปันผลวันที่ 15 สิงหาคม 2566 นี้ กองทุนเปิด K Asian Smaller หุ้นทุนหรือ K Asia ที่มีนโยบายเน้นลงทุนในหุ้นบริษัทขนาดเล็ก Small Cap ในภูมิภาคเอเชียที่มีแนวโน้มการเติบโตสูง โดยกองทุนจ่ายปันผลเป็นครั้งที่ 17 จำนวน 0.20 บาท หน่วยหรือคิดเป็นจำนวนเงินรวมทั้งสิ้น 14,811,454 บาท 96 สตางค์ โดยเปปันผลวันที่ 15 สิงหาคม 2566 นี้เช่นเดียวกัน จุดคำแนะนำการลงทุนแม้ตลาดหุ้นโลกจะยังมีความผันผวน แต่เราเห็นโอกาสการลงทุนในภูมิภาคต่างๆ ทั้งจีนที่เริ่มทยอยออกมาตรการกระตุ้นเพิ่มเติม และอินเดียจากความสามารถในการทำกำไรที่โดดเด่น โทนเสียงของรัฐบาลจีนที่สะท้อนความมุ่งมั่นว่าจะเน้นการเติบโต ทำให้เรามีมุมมองเชิงบวกต่อหุ้นจีนมากขึ้น แม้มาตรการที่ออกมาอาจไม่ได้เป็นการกระตุ้นแบบขนาดใหญ่ และอาจจะไม่ได้ทำให้การฟื้นตัวเป็นแบบก้าวกระโดด แต่เรามองว่าเป็นความตั้งใจของจีนที่จะให้การเติบโตเป็นแบบสมดุล และทำให้สามารถฟื้นตัวได้ตามเป้าหมายในปีนี้ สำหรับประเทศอินเดียคาด GDP เติบโตได้ดีในปีนี้ และจะสามารถเติบโตได้เกิน 6% ไปอีกอย่างน้อย 2 ปี และแม้ราคาหุ้นสูงกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตและแพงกว่าประเทศอื่นๆ แต่เมื่อเทียบกับการเติบโตของกำไร ถือว่าเป็นระดับที่สมเหตุสมผล และเข้าลงทุนได้กองทุนแนะนำภูมิภาคเอเชียมีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจสูงเมื่อเทียบกับเศรษฐกิจในภูมิภาคอื่นๆ K อินเดีย ปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจแข็งแกร่ง เศรษฐกิจพึ่งพาการบริโภคภายในประเทศ ค่าเงินที่ค่อนข้างมีเสถียรภาพ และหุ้นมีความสามารถในการทำกำไรที่โดดเด่น แนะนำสัดส่วน 5-10% ของพอร์ตการลงทุน KCCTV และ KCHX ราคาหุ้นจีนปรับลงมาต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตมาก และทางการจีนยังมีโอกาสออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งด้านการเงินและการคลังได้อีกมาก แนะนำสัดส่วน 10-15% ของพอร์ตการลงทุน K-Star ภาพรวมเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มฟื้นตัวต่อเนื่อง เงินเฟ้อชะลอการส่งออกครึ่งปีหลังมีแนวโน้มดีขึ้น แนะนำสัดส่วน 5-10% ของพอร์ตการลงทุน หากยังกังวลในหุ้น แนะนำกองทุนผสม KGINCOME มีนโยบายเน้นกระจายลงทุนสินทรัพย์ทั่วโลกกว่า 3,000 ตัว ผลตอบแทนโดดเด่นติดอันดับ 4 ดาว Morningstar เลือกลงทุนได้ 2 รูปแบบ KGINCOMEA R แบบทยอยรับรายได้สม่ำเสมอ Auto Redemption ระหว่างลงทุนทุกเดือน KGINCOMEA A แบบสะสมผลตอบแทนเพื่อเงินเติบโตระยะยาว